ว่าการที่จะเข้าวัดฟังธรรมในพุทธศาสนาเนี่ย จึงมีสัตว์หลายประเภทที่เข้าอยู่ในวัด มีพวกมดอ้าวมีพวกแย้อ้าวมีพวกไอ้หมูพวกหมา งั้นมันจึงแตกต่างกันด้วยจิตตัวนั้นที่เรียกว่านานาจิตตังทั้งที่อยู่ในบริเวณวัด หมา มันชอบเข้าวัดวาราม ลักษณะคล้ายคลึงกับมนุษย์ แต่ทำไมมันจึงไม่สามารถที่จะทรงมรรคทรงผล เราจะเข้าวัดแบบหมาหรือจะเข้าวัดวัดแบบมนุษย์นี่ แยกแยะปั๊บเลยอย่างนั้นแต่จะพูดถึงว่านานาจิตตังนะ การเข้าวัดฟังธรรมเนี่ย ถ้าจะพูดถึงว่าใครก็เข้าวัดได้ มนุษย์ก็เข้ามาในวัดผีก็เข้ามาในวัดคนตายก็เข้าในวัด คนดิบก็เข้าในวัดคนสุกเอามาเผาในวัด หรือผีดิบผีสุก มันจะอยู่ในวัด พวกหมามันก็ชอบเข้าวัดเพราะมันได้มันมันได้กินข้าว อย่างนี้ครูบาอาจารย์ จึงเทศเรื่องว่าเราจะเข้าวัดแบบหมาหรือจะเข้าวัดแบบมนุษย์ ฟังในลูกนี้นานาจิตตัง เราจะเห็นว่า ผู้ที่อยู่ในวัดวารามนี่พระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยมีมากสำนักนั้นสำนักนี้มากกฐินป้าปาได้เงินมากได้ทรัพย์มาก แต่หลวงปู่ก็จะถามว่า พวกเราว่าพวกเราเข้าวัดแบบหมาหรือจะเข้าวัดแบบแบบมนุษย์ นี่คือว่าอาจารย์เทศไว้แล้วก็ฟังนะ พวกเราจะเข้าวัดแบบหมาหรือจะเข้าวัดแบบมนุษย์ถ้าเข้าวัดแบบมนุษย์ก็ต้องรู้บุญรู้บาปรู้กิริยาวาจาที่เป็นไปด้วยสัมมาวาจา ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำดังที่เทศไว้ตั้งแต่เริ่มต้นว่าจะต้องมีสติ มีสมาธิ มีความคิดนึกตึกตองที่เป็นมนุษย์ในการที่จะละชั่วทำดี แต่หมามันเข้าวัดมันกินอย่างเดียว คราวนี้เออข้าวมีมากนี่ ข้าวที่เททิ้งหรือว่าอะไรที่ว่ามันมากมายในวัดป่าอารามนี่หมาพวกสัตว์มันจึงชอบวัด พวกเราจะเข้าวัดแบบหมาหรือจะเข้าวัดแบบมนุษย์ หมามันเข้าวัดโดยที่มันไม่รู้บุญไม่รู้บาปมันรู้แต่อย่างเดียวก็คือกิน ถ้าเราเข้าวัดไม่รู้บุญไม่รู้บาป เราก็เข้าวัดแบบหมา มาปฏิบัติธรรมไม่รู้บุญไม่รู้บาปปฏิบัติธรรมเพื่อมีอะไรล่ะเขาเรียกว่าพอได้อยู่ได้กินพอได้กินขนมข้าวต้ม เราก็เปรียบเสมือนเข้าวัดแบบหมา พระเหมือนกัน เราบวชมาอ้าวอยู่สบาย พอที่จะได้อยู่สบายอ้าวไม่ได้ทำงานอะไรอยู่สบายกินดี นอนดีอยู่ดีพวกเธอก็บวชแบบหมาไอ้เข้าเข้าวัดแบบหมา ไม่ได้บวชมาเพื่อมีเจตนา มีความเชื่อความเลื่อมใสนี่พูดถึงนานาจิตตังนะอย่างนั้นการเข้าวัดจึงแยกแยะปั๊บเห็นชัดเลยนะลูกพระก็เหมือนกันโยมก็เหมือนกัน คำว่าเข้าวัดนี่พวกเราจะเข้าวัดแบบหมาหรือจะเข้าวัดแบบมนุษย์ ถ้าพระใจเป็นมนุษย์ก็จะรู้บุญรู้บาป ตัดสินปัญหาละทางโลกเข้าสู่ทางธรรม บวชเพื่อละกิเลส ไม่ได้บวชเพื่อความสนุกสนาน ก็เหมือนที่โบราณท่านว่านั่นแหละบวชหนีสงสาร บวชผานเข้าสุข บวชสนุกตามเพื่อนบวชเปื้อนศาสนา โบราณนี่พูดก็ถูกนะลูก อ้าวใครจะบวชหนีสงสาร มีสักกี่คน ตั้งแต่การเข้าวัดเนี่ย เรายังไม่รู้ว่าเราเข้าวัดเพื่ออะไร เราเข้าวัดแบบหมาหรือเข้าวัดแบบมนุษย์ นี่ เราบวชมาเนี่ยเรามีความรู้สึกนึกคิดว่าเราได้บรรพชามาเพื่อ ละ ชั่วทำดีหรือเปล่าหรือไม่ หรือว่าเราบวชมา เราต้องการอยู่ดีกินดี อย่างนั้นเราก็เข้าวัดแบบหมา ดูเข้าใจอย่าง เพราะแม่ครูอาจารย์เทศนี่ฟังนี่ถึงจิตถึงใจนะลูกนะเธอจะเข้าวัดแบบหมาหรือจะเข้าวัดแบบมนุษย์ มนุษย์ต้องรู้บุญรู้บาปบวชมานี่เธอต้องเป็นมนุษย์ซะก่อนเธอจึงบวชบรรพชา เพื่อละชั่วทำดี เพื่อบวชหนีสงสาร เอ้ยไม่ได้บวชผานเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนบวชเพื่อนศาสนานี่ นั่นนะโบราณพูดที่ก็เข้าใจลูกนะพอฟังนี่ฟังนี่ไม่เหมือนพวกลูกนะพอฟังนี่สมเหตุสมผลนะพอครูบาอาจารย์เทศให้ฟังปั๊บเราก็นั่งฟังเลย เธอจะเข้าวัดแบบพระเอ้ยจะเข้าวัดแบบมนุษย์หรือจะเข้าวัดแบบหมา ชี้ไปในหมามันจะอยู่ในวัดเยอะนี่